สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแจกสูตรปักหลักสิบบน โดยใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่บวกหนึ่ง แล้วก็ลดไปสี่หลักนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน ไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ไปชมกันเลยครับ งวดแรกนะครับ เลขออกเก้าศูนย์เจ็ด เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เอาหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งได้เท่ากับหนึ่งนะครับ หนึ่งเพิ่มไป หนึ่งแต้มเท่ากับสอง ลบไปสี่แต้ม ได้ เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองนะครับ เลขที่ออก เก้าศูนย์หก ศูนย์ เข้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อไปครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หกเจ็ดศูนย์ เท่ากับศูนย์นะศูนย์ ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งแต้ม ลดได้เก้าแปดเจ็ดหก เลขที่ออกศูนย์หนึ่งเก้า ก็เข้า หนึ่งที่หลักสิบนะครับ งวดต่อไปครับ หลักหน่วย เลขหน้าที่หนึ่งเท่ากับศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่งแต้ม ลดเป็นเก้า แปด เจ็ด หก เลขออกเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ ที่หลักสิบนะครับ งวดต่อไปครับ เลขหน้าครับที่หนึ่ง เจ็ดสามเก้า เอาเก้าไปตั้งไว้ครับ เก้าเพิ่มเป็น ศูนย์ ลดเป็น แปด เจ็ด หก เลขที่ออก สองเจ็ดสอง เข้าที่เจ็ด เข้าเจ็ดหลักสิบนะครับ มาต่อไปครับ เอาเลขหน้า หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือหนึ่ง เพิ่มเป็นสอง ลดเป็น ศูนย์ เก้า แปด อีกตัวหนึ่งครับ เลขที่ออกแปดเจ็ดสอง เข้าหลักสิบ ต่อไปครับ หลักหน่วยเท่ากับเก้า เพิ่มเป็นศูนย์ลดเป็นแปด เจ็ด หก ห้ามีทั้งหมดหกตัวนะครับ เลขที่ออกหกศูนย์ห้า เข้าศูนย์ หลักสิบนะครับ งวดต่อไปครับ ได้เท่ากับเจ็ด เพิ่มเป็นแปด ลดเป็น หก ห้า สี่ สาม ทั้งหมดหกตัวนะครับ เลขออก ห้าสามศูนย์ เข้าสามที่หลักสิบครับ ต่อไปครับ ได้หนึ่ง เพิ่มเป็นสองลดเป็น ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด งวดนี้หลุดนะครับ งวดนี้หลุด ต่อไปครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยได้เท่ากับแปด เพิ่มเป็นเก้า ลดเป็นเจ็ด หก ห้า สี่ เลขที่ออก แปดเจ็ดสอง เข้าแปดที่หลักสิบครับ งวดต่อไปครับงวดวันที่หนึ่งกันยายน หลักหน่วยเลขหน้าครับที่หนึ่งเท่ากับหนึ่ง เพิ่มเป็นสองลดเป็นศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ก็ไปลุ้นกันนะครับว่างวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมาไหมนะครับเลขหกตัวนี้นะครับ หนึ่งงวดวันที่หนึ่ง กันยายน สองห้า หกหก ลุ้นกันนะครับว่าจะมาหรือไม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ